สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับสี่ลาวเช้านะครับผมก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับ มีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่นะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับเมื่อเช้าวันที่25นะครับสีลาวเช้าของเรานั้นสายรูดเนี่ยมา3รอบเลยนะครับน้องหลุดไป1รอบนะครับ ก็คือลาวประตูชัยนั้นหลุดนะครับผมให้วิ่ง1รูด7นะครับผลที่ออก360กับ54นะครับพี่ๆในรอบนี้หลุดไปนะครับเนาะ ส่วนลาวสันติภาพนะครับให้วิ่ง0รูด6ผลที่ออก976กับ22นะครับ ให้6865นะครับออก76เนาะใครรูดที่6นะครับเข้าไปที่76นะครับผมมาสายรูดนะครับ ส่วนนะครับประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวขอโทษที่ อาจจะเลอะหน่อยนะครับ ประชาชนลาวผมให้วิ่ง5รูด1ไปนะครับพี่ๆผลที่ออก321กับ07นะครับของเราใครวิ่งรูดที่1นะครับเข้าไปที่1 2112เนาะในตัวเจาะเราตัวเน้นนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะทำไมไม่เป็น512เนาะ ออก312ซะงั้นนะครับ ลาวextraนะครับผมให้วิ่ง5รูด1นะครับผลที่ออก03 030กับ16นะครับ16ไม่ได้เน้นนะครับพี่ๆเพราะว่าวันก่อนวันที่24เนี่ยเขาออก61เนาะผมก็เลยไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับ ใครรูดที่1นะครับเนาะเข้าไปที่16นะครับผมก็ถือว่ามาสายรูด3รอบนะครับพี่ๆเนาะสายรูด3รอบสายเจาะ1รอบนะครับ ก็ชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม ก็คือลาวประตูชัยเนาะลาวประตูชัย เดี๋ยวนะครับ ผมไม่ได้เขียนเลยวันนี้นะครับ ลาวประตูชัยนะครับผมให้ไปที่เลข5แล้วก็9นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข5นะครับ ให้ไปที่เลข5นะครับผม ให้ไปที่เลข5ตัวประกบคู่ผมให้ไปที่50 53 56นะครับ90 94 96นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่956นะครับ อันนี้ลาวประตูชัยนะครับตี 5:45เนาะ นี่เลยนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับลาวสันติภาพผมให้ไปที่เลข 5 แล้วก็เลข 1 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 1 นะครับ 12 16 17 นะครับ 52 56 57 นะครับพี่ๆ3ตัวนะครับ512นะครับผม นี่เลยนะครับ ลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับท่านใดที่ชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อีกหน้านะครับผมจะเป็นประชาชนลาวเนาะประชาชนลาวนะครับแล้วก็ลาวextraนะครับลิ้นก็จะพันกันตลอดนะครับ ประชาชนลาวนะครับพี่ๆผมได้เลข0แล้วก็เลข6นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข6นะครับผม61 62 67นะครับ01 02 03นะครับ3ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่062นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับประชาชนลาวนะครับ ส่วนลาวextraนะครับ8โมง 8โมงครึ่งนะครับพี่ๆลาวextra 8โมงครึ่งผมได้เลข9แล้วก็เลข5นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข5นะครับผม ให้ไปที่เลข5นะครับ51 53 56 90 91 96นะครับพี่ๆ3ตัวผมให้ไปที่951นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอให้มาปังๆทั้ง4รอบก่อนละกันนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ